อ่านะครับ สายนี้สายสีแดงต่อกับกราวนะครับ แล้วก็สายสีม่วงต่อกับ วี วี แล้วก็ สองสายนี้ต่อหลอดไฟดวงที่หนึ่ง แล้วก็สายสีเหลืองกับสายสีขาวต่อหลอดไฟดวงที่สองนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ ไฟดวงที่หนึ่งก็จะติดแล้วก็
เอาไปเลี้ยงเหรอ
สัก สักแป๊บ ดวงที่สองก็ ก็จะติดแล้วก็ดวงที่หนึ่งดับครับ แล้วก็สลับกันไปมา ขอบคุณครับ
ครับตามโจทย์ข้อที่สองนะครับ มีอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี อัลตราโซนิกครับ แล้วก็รีเลย์แล้วก็จอ แอล ซี ดี กับหลอดไฟสองดวงครับ ในหลักการทำงานก็คือ หลอดไฟสองดวงดวงหนึ่งติดอีกดวงหนึ่งก็จะดับครับ โดยการใช้พอร์ตเข้ามาในการทำงานครับ ครั้งครั้งแรกนะครับ หมุนจากศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบหก ติดไหม ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบหก หลอดไฟดวงแรกจะติดดวงที่สองจะดับนะครับ จากนั้นหมุนไปถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงห้าร้อยสิบสองครับ สอง หลอดไฟดวงแรกก็จะดับดวงที่สองก็จะติดนะครับ หมุนจากห้าร้อยสิบสามไปเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับ หลอดไฟทั้งสองดวงก็จะดับครับ จากเจ็ดร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งพันยี่สิบสี่นะครับ หลอดไฟทั้งสองดวงก็จะติดครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย ครับ
ข้อที่สามนะครับการทำงานด้วยสวิตช์สิ่งที่เพิ่มเข้ามามีมอนิเตอร์พัดลม การทำงานคือกดสวิตช์หนึ่งครั้ง พัดลมและไฟก็จะติดนะครับก็กดอีกครั้งหนึ่งพัดลมและไฟก็จะดับครับ